ท่านผู้ชมเรื่องของสันติภาพนะครับท่านผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยพระครูใบฎีกาอำนาจโอภาโสนะครับท่านเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิปฏิจจสมุปบาทจังหวัดพิจิตรนะฮะท่านจะตั้งโครงการนะฮะที่ช่วยกันสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางสันติภาพโลกมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีโครงการยุวทูตสันติภาพเพื่อสันติสุขแห่งมวลมนุษยชาตินะฮะวันนี้เรามีรายละเอียดของโครงการเหล่านี้มาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
โครงการสร้างสันติภาพโลกเนี่ยเราเริ่มต้นสร้างจากเยาวชนไทยนะ เด็กที่ได้ไปบางคนก็แค่อายุสิบสามนะไปพบกับท่านทูตที่กรุงเบิร์นเอกทูตใหญ่แล้วก็เข้าไปในที่สถานประชุมสหประชาชาติที่ที่กรุงเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์แล้วเข้าไปพบปะฝรั่ง เพื่ออยากจะสอบถามเรียนรู้ถึงเรื่องสันติภาพ มันเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์ใหม่ เพื่อให้เราเนี่ยมีเยาวชนยุวทูตเกี่ยวกับสันติภาพไปทั่วโลกปีหน้า เราก็จะจัดเหมือนเดิมเพราะว่า ในช่วงวันวิสาขบูชาเนี่ยมันจะเป็นวันสันติภาพโลกที่ที่ทูตไทยเนี่ยสามารถจัดในสหประชาชาติได้งั้นเวลาเด็กๆย้ายตัวไปอยู่ในชุมชนที่ดีไปเรียนรู้มันก็จะกลับมาสร้างชุมชนที่ดีรอบตัวเองนี่คือความคืบหน้าที่หลวงพ่อว่าแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ วันนี้เรามีงานกฐิน แล้วก็แจกทานกฐินเราก็แจกทานไม่ใช่ว่ากฐินเรารับปัจจัยนะ <laughs> เราก็แจกทานให้กับชาวบ้านทุกๆปี นั้นประเพณีที่เรามีการใส่บาตรตอนเช้ามันก็ฝึกให้คนเรารู้จักแบ่งปันมันก็มีความสุขตั้งแต่เช้าเลยอะ ถ้าเราสร้างคน ให้ให้รู้จักแบ่งปันในประเทศไทยไม่โกรธกันไม่อภัยกันแล้วก็ไม่ไปมีมานะข่มเหงกันอย่างนี้แล้วกันนะเด็กๆก็จะเติบโตขึ้นในสิ่งแวดล้อมที่ดีรุ่นรุ่นรุ่นน้องเขาก็เติบโตในสิ่งแวดล้อมที่ดีนั้นมันมันมีความเป็นไปได้มันอยู่ที่ว่าเราต้องกล้าที่จะทำเหมือนหลวงพ่อที่ชวนพวกเรามาช่วยกันในโครงการ สร้างสันติภาพโลกแล้วกันนะแต่ว่ามันต้องเริ่มต้นจาก จากตัวเราหรือจากเด็กของเราเด็กในบ้านเราก่อนเราก็เด็กเราเนี่ยไปเจอกับเด็กต่างชาติในในที่ประชุมสหประชาชาติในที่ ยู เอ็น เขาจะเป็นเพื่อนกันเยอะเมื่อจะมีเพื่อน เด็กไทยกับเด็กต่างต่างชาติทั่วโลกแต่เวลาเด็กไทยกลับมาบ้านเขาที่ พิจิตรหรือที่เชียงใหม่มันก็มีเพื่อนต่างชาติกลับมาด้วยมันก็เป็นทัวร์สัญจรสันติภาพไปเยอะอันนี้เป็นภาพที่หลวงพ่อเห็น ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะถ้าเราถ้าเราไม่หยุดเดินนะก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะที่ได้ร่วมเกื้อกูล ในเรื่องโครงการสร้างประเทศไทยเป็นศูนย์กลางสันติภาพโลกซึ่ง เราเราก็ขยับตัวทุกๆปีนะโยมเป็นโครงการต่อเนื่อง ปีนี้เราก็ติดต่อกระทรวงศึกษากระทรวงต่างประเทศนะไปพร้อมกับการเปลี่ยนตัวรัฐบาลแล้วกันนะแล้วขอบคุณรายการทีวีช่องห้านะ ที่ช่วยมาเป็นสื่อเผยแพร่ข้อมูลที่ดีงามนะคนจะได้มีข้อมูลที่ดีงาม <laughs> มีความหวังที่สวยงาม มีมีมีสันติภาพในหัวใจซะก่อนมันก็จะแบ่งปันสันติภาพไปทั่วโลกได้อย่างง่ายดาย และขอเจริญพรอย่าง
พระอาจารย์ก็จะมีตารางการปฏิบัติธรรมด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะเข้าไปดูรายละเอียดได้ปฏิทินธรรมนะครับท่านผู้ชมที่เว็บไซต์ โอภาโส ดอท โอ อาร์ จี ครับ